คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame เดิมทีเชื่อกันว่าเป็นสายพันธุ์ของ Tyranid Warrior เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกันทางกายภาพ การเผชิญหน้ากับสายพันธุ์ Zoanthrope นั้นนี้มีรายงานว่ามีโครงสร้างทางกายภาพที่แตกต่างออกไป ซึ่งเห็นได้ชัดว่าได้รับการออกแบบโดยการรวบรวมสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเส้นทางของ Hive Fleet หลักฐานหลายอย่างชี้ไปที่ Zoanthrope ซึ่งได้รับการปรับปรุงโดย ดี เอ็น เอ ของเหล่าเอลดา Zoanthrope มีร่างกายที่ลีบและแขนขาลีบเพื่อรองรับหัวที่ป่องและหนักมาก แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะได้รับพลังจิตเพื่อเอาชนะข้อจำกัดต่างๆ และลอยล่องอยู่เหนือสนามรบ แม้พวกมันจะดูเหมือนอ่อนแอ แต่ Zoanthrope นั้นก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจมันมีพลังจิตที่แข็งแกร่งมาก พวกมันสามารถใช้เพื่อป้องกันตัวเอง โดยการใช้พลังจิตอย่างต่อเนื่อง หรือใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีที่สามารถฆ่า Space Marine ได้อย่างง่ายดาย Zoanthrope เป็นส่วนเสริมที่มีประสิทธิภาพสำหรับฝูง Tyranid ที่มีขนาดเล็ก เนื่องจากพวกมันขยายการควบคุม Synaptic และให้การโจมตีทางจิตระยะไกลที่รุนแรง การโจมตีทางจิตประกอบด้วยพลังงานของ Hive Mind ที่ส่งผ่าน Zoanthrope ไปสู่กระแสพลังงานวาร์ปที่มุ่งเน้นมากพอที่จะทะลุกำแพงป้อมปราการ หรือทำให้รถถังคู่ต่อสู้นั้นกลายเป็นไอได้เลย มันจะเดือดผ่านแผ่นอเมดาเทียม หรือแม้แต่ไททันที่ทรงพลังก็ล้มลง อย่างไรก็ตาม Zoanthrope นั้นมักชอบมีพฤติกรรมที่อยู่นิ่งๆ ซึ่งเป็นท่าทีที่นำมาใช้เพื่อรักษาพลังจิตของมัน แม้ว่าพวกมันจะมีอำนาจ แต่ในบางครั้ง เมื่อพลังงานสำรองจำนวนมหาศาลของพวกมันลดลง และมีรายงานว่าในการต่อสู้มีการสังเกตว่ากะโหลกของพวกมันนั้นจะแตกออก และทำให้พวกมันนั้นตกลงมากระแทกพื้นอย่างอ่อนแรง การสังเกตการครั้งนี้ในการอดทนต่อพลังจิตที่ล้นเกินจิตใจได้เป็นอย่างดี และในบางครั้ง Zoanthrope จะปล่อยออร่าพลังจิตที่ลุกลานจิตใจของศัตรูด้วยความรู้สึกอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อมันอยู่ในสนามรบนั้น พวกมันจะล่องลอยเหนือพื้นดิน ในระหว่างที่มันเคลื่อนที่จะมีเกราะป้องกันระหว่างการเคลื่อนที่ และถูกสร้างใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ Zoanthrope นั้นยังถูกพัฒนาสายพันธุ์ดัดแปลงมาเป็น Doom of Malan'tai สิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือ Tyranid Zoanthrope ที่ดัดแปลงมาเป็นพิเศษ โดยพวกมันมีส่วนหัวที่โตคล้ายกระดูกสันหลังขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากหลังที่ยื่นออกไปด้านหน้าเหนือกะโหลกจนดูเหมือนหมวก และยังมีกรงเล็บคล้ายซี่โครงอีกหลายอันที่ยื่นออกจากสีข้างของมัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะลดข้อเสียและจุดด้อยของ Zoanthrope ออกไป และความสามารถของมัน มันจะเน้นไปที่พลังจิต โดยการดูดกลืนพลังชีวิตและวิญญาณของเหยื่อรอบข้างได้ และพวกมันจะไม่กินเนื้อหรือเลือด มันมีบทบาทสำคัญ ในการทำลาย Craftworld ของเหล่าเอลดา มันได้สร้างความพินาศให้กับ Craftworld และทำให้ประชากรบางส่วนนั้นแทบจะสูญสิ้น พวกเขาต้องสละบ้านเกิดของเขาไป ปล่อยให้ Craftworld เหลือแต่เปลือกที่ว่างเปล่า และไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตในช่วงปลายสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด เมื่อมันกินวิญญาณของเหล่าเอลดาเข้าไป พลังของมันนั้นก็เพิ่มขึ้นไปอย่างมาก และมันก็ได้กลืนกินวิญญาณ Infinity Circuit ของ Craftworld จนทำให้มันนั้นเกือบเป็นคงกระพัน ผมขอเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อกันในตัวถัดไป Neurotrope มันคือสายพันธุ์ที่พัฒนาเพิ่มเติมจากสายพันธุ์ Zoanthrope มาตรฐานนั่นเองเจ้าพวกอัลฟาเหล่านี้มีความสามารถในการดูดพลังชีวิตจากศัตรูเพื่อเพิ่มพลังในการโจมตี มีบางคนเชื่อว่ามันคือสายพันธุ์ที่เป็นลูกหลานของ Doom Valentine ซึ่งเป็นแนวคิดที่น่าหวาดกลัวอย่างแท้จริงสำหรับทุกเผ่าพันธุ์เจ้า Doom Valentine นี้แค่ตัวเดียวสามารถทำให้ Craftworld พินาศได้เลย Neurotrope สามารถใช้พลังกาฝากเพื่อรักษา Zoanthrope ที่อยู่ใกล้ๆได้ ซึ่งจะช่วยป้องกันพลังงานจิตที่มากเกินไป หรือเรียกว่า support นั่นเองนะครับ จึงทำให้ Zoanthrope นั้นสามารถใช้พลังจิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไทรานิดสายพันธุ์พลังจิตตัวถัดมา Maleceptor มันเป็นการสร้างใหม่ที่น่ากลัวของไทรานิด Hive Mind เมื่อรวมเข้ากับความแข็งแกร่งอันดุร้ายของ Exercrent เข้ากับพลังจิตของ Zoanthrope ทำให้มันนั้นสามารถบดขยี้ศัตรูด้วยกรงเล็บ และพลังจิตอันน่าเกรงขามจากจิตใจของมัน Maleceptor เป็นการดัดแปลงจากสกุลของ Zoanthrope ซึ่งเป็นกลุ่ม bioform Tyranid ที่ใช้พลังจิตในการต่อสู้ หรือการทำให้หวาดกลัว และการทำลายศัตรูของพวกมันนั้น Zoanthrope พวกมันเป็นเหมือนโรงงานไฟฟ้าพลังจิต ร่างกายส่วนบนทั้งหมดถูกมอบให้กับหน่วยประมวลผลอินทรีย์ขนาดใหญ่ ซึ่งส่งผ่านพลังของ Hive Mind จิตใจของ Maleceptor นั้นแตกต่างจาก Zoanthrope มันไม่สามารถลอยได้ด้วยพลังจิตของมัน ซึ่งเป็นปัญหาที่ Hive Mind นั้นก็สามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดายเพียงแค่สร้างร่างกายของ Maleceptor ที่สามารถบรรทุกกะโหลกขนาดใหญ่ของพวกมันได้ โครงสร้างกระดูกภายนอกที่แข็งแรงและถูกผูกมัด และกระดองที่เหมือนมงกุฎยังช่วยป้องกันการยิงของศัตรูได้อีกด้วย ขณะที่พวกมันลุกคืบเข้าสู่สนามรบ พลังจิตจะพุ่งออกมาจากกะโหลกของมัน และเหยทุกสิ่งที่ขวางหน้า และกระสุนพลังงานที่ยิงใส่ Maleceptor นั้นจะถูก barrier พลังจิตที่น่าเกรงขามกลืนกิน หรือไม่ก็เบี่ยงเบนความสนใจจากหนังหุ้มเกราะหนาของมันได้อย่างไม่เป็นอันตราย และมันยังมีพลังจิตที่แข็งแกร่งมาก สามารถทำให้จิตสำนึกของเหยื่อรับภาระมากเกินไป เป็นพลังแค่เศษเสี้ยวก็สามารถทำให้หัวของเหยื่อนั้นระเบิดได้ Maleceptor แต่โชคดีที่ Maleceptor นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนและมีค่ามาก ซึ่ง Hive Mind แทบจะไม่ใช้สิ่งมีชีวิตดังกล่าวมากกว่า สอง ตัวหรือ สาม ตัว Maleceptor ตัวเดียวสามารถกำจัดจิตใจของ Psyker หลายคน พลังของมันนั้นเพียงพอที่ทำลายเมืองได้ทั้งเมืองให้ราบเป็นหน้ากลองได้ และเพื่อเพิ่มความสามารถอันมหาศาลของพวกมันนั้น Maleceptor มักจะเข้าร่วมในการต่อสู้โดยมี Zoanthrope และ Neurotrope ที่ล่องลอย โหนดประสาทที่เป็นผลลัพธ์ที่ไม่เพียงแต่หนุนความยืดหยุ่น โดยพวกมันสามารถกำหนดทิศทางของผลกระทบอันน่าสยดสยองของ Shadow in the Warp ซึ่งปลดปล่อยกระแสพลังจิตที่หลั่งไหลออกมา และยิ่งไปกว่านั้น ถึงแม้ว่าพวกมันนั้นจะขาดประสบการณ์ในการต่อสู้ แต่พวกมันก็สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เกิดขึ้นใหม่ได้อย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของสายพันธุ์ไทรานิดพลังจิตสุดโหด ทุกท่านนั้นคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างล่ะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หรือว่าทุกท่านอยากรับฟังเรื่องราวประวัติของใคร ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เวลานี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame ถ้าทุกท่านสนใจหรือเสพติดเรื่องราวของ Warhammer แล้ว อยากจะไป fight ในสนามรบก็สามารถเชิญมาที่ Legendary Wargame ได้เลย ที่นี่มีทุกอย่างที่ต้องการทั้งโมเดลอุปกรณ์มากมาย codex สุดมัน หรือ community ดีก็มีให้ ขอเชิญมาที่ Legendary Wargame ได้เลยนะครับ